สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับ หอมไอดินการ์เด้น วันนี้เรามาเที่ยวกันที่ริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์บ้านมะนาวหวานนะครับ ที่บ้านมะนาวหวานนะครับ ริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ตำบลมะนาวหวานอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวคือทะเลน้ำจืดนะครับ ใครเคยมาบ้างคอมเมนต์ให้หอมไอดินการ์เด้นนะครับ หรือผมสุรชัยนะครับ มลวัง ที่นี่บรรยากาศดีในช่วงเช้าแล้วก็เย็นๆนะครับผมมานั่งเล่นนะครับ กระท่อมนะครับ ริมน้ำนะครับ มีอาหารบริการนะครับ บรรยากาศดีมากแล้วน้ำก็สามารถลงเล่นได้นะครับ มีห่วงยางให้เช่า วันนี้ผมมาในช่วงสายๆแล้วนะครับ ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ น้ำในเขื่อนป่าสักอยู่ที่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท่านใดอยากจะรับทราบเกี่ยวกับปริมาณน้ำในเขื่อนป่าสักก็สามารถคอมเมนต์มานะครับว่า รายงานให้ดูหน่อยนะ อัปเดตให้ดูหน่อยนะนะครับ ช่วงนี้น้ำลดนะครับ เดี๋ยวก็จะเริ่มขึ้นในช่วงปลายๆฤดูฝนนะครับ ก็มาติดตามว่าน้ำจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมนะครับ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์บรรยากาศดีครับ ภูเขาที่เห็นนั่นคือเขาพระยาเดินธงนะครับผม เขาพระยาเดินธง ทางด้านนี้ก็จะเป็นเขาพระครับ อันนี้เขาพระ ชอบคลิปนะครับ แนวนี้นะครับ แล้วก็แนวไหนยังไงก็คอมเมนต์นะครับ ว่าจะให้หอมไอดินการ์เด้นนะครับทำคลิปอะไรนะครับ ให้รับชมเกี่ยวกับเขื่อนป่าสักบ้างนะครับ ก็ยินดีนะครับ ผมจะมาถ่ายทำให้รับชมสำหรับคลิปนี้รักษาสุขภาพด้วยนะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ